ฉี่บ่อยมาหลายปี มีอะไรช่วยได้ไหม ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาดูว่าทำไมถึงฉี่บ่อยฉี่ถี่ เปิดผ้าอบให้เลยแล้วตึ๊บนี่ค่ะ นี่คือบริเวณกระเพาะปัสสาวะนะคะ กระเพาะปัสสาวะคนเราเนี่ยจะมีความจุนี่เห็นไหมฮะความจุเนี่ยขึ้นอยู่กับการยืดหยุ่นของตัวเองนะบางคนสามารถบรรจุกระเพาะปัสสาวะได้นานบางคนมีกระเพาะปัสสาวะนิดเดียว หรือมีน้ำนิดเดียวก็ปวดท้องฉี่แล้ว คุณลองดูนะ เหตุผลที่ฉี่บ่อย ฉี่ถี่และฉี่มานาน กระเพาะปัสสาวะเป็นรูปแบบนี้เห็นไหม แล้วก็เส้นทางของกระเพาะปัสสาวะเป็นแบบนี้ แต่ผู้ชายจะมีเกาลัดอยู่นี่ <laughs> หรือก็เรียกว่าต่อมลูกหมากอยู่ตรงนี้เห็นไหม ถ้าต่อมลูกหมากโต แรงเบ่งก็ต้องใช้แรงเบ่งเยอะ แต่ถ้าต่อมลูกหมากปกติ คุณก็ต้องดูว่าคุณกินน้ำเยอะไหม หรือคุณมีการติดเชื้อไหมทำให้คุณถึงฉี่บ่อยฉี่ถี่ และคุณกินยาขับปัสสาวะหรือเปล่า และคุณเป็นโรคเบาหวานหรือเปล่า แต่ทางแก้มีง่ายๆเลยค่ะ เหตุผลที่อาจารย์บอกเลยว่าฉี่บ่อยฉี่ถี่มันรำคาญ แล้วมันหงุดหงิด ทางที่ดีนะ เซ็กตีนะคะ กระชายดำ แล้วก็ก้านตองช่วยได้ค่ะ และทำให้ระบบการขับปัสสาวะบริเวณกระเพาะปัสสาวะดีขึ้น และที่สำคัญที่สุดลดการอักเสบของต่อมลูกหมากในผู้ชายได้ด้วย ส่วนสำหรับผู้หญิงนะคะ ที่ฉี่บ่อยฉี่ถี่นั้น คุณต้องดูด้วยว่าคุณคลอดลูกมาบ่อยหรือเปล่านึกออกป่ะ อันนี้ก็มีส่วนนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครก็ตามที่ยังแก้ปัญหาไม่ได้ ลองหาสมุนไพรดีๆนะ ที่เขาเรียกว่าตำรับยกก้ามค่ะ เอามาลองดื่มดู ปัสสาวะคุณก็จะดี และมันดีไปจนถึงระบบการเขาเรียกว่าระบบไตด้วย ลองหาดูนะคะ